สวัสดีครับสำหรับวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเล่นเว็บ MAXBET หรือ IBCBET นะครับ เว็บเดิมพันระดับโลก MAXBET หรือที่คนไทยรู้จักกันในนาม IBCBET เป็นเว็บชั้นนำระดับโลกอีกเว็บหนึ่งที่ได้รับความนิยมในเมืองไทยครับ ข้อดีของ MAXBET ก็คือราคาดีน้ำดีคิดเงินไว เปิดคู่เดิมพันเยอะกว่า และใช้เงินเดิมพันขั้นต่ำน้อยมากครับ เราเริ่มต้นกันที่ทางเข้าหน้าเว็บก่อนนะครับ ให้เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท maxbet ดอท คอม นะครับ ในช่องแรกให้เลือกภาษาที่เราต้องการนะครับ เลือกภาษาไทยครับ หลังจากนั้นให้ใส่ username แล้วก็ password นะครับ พอกรอกครบแล้วก็ให้กด login เข้าสู่หน้าเว็บไซต์ได้เลยครับ จะพบกับหน้าต่างยอมรับกฎและเงื่อนไขของ MAXBET นะครับ ก็ให้เรากดเห็นด้วยไปนะครับ พอมาถึงในส่วนของหน้าเว็บเดิมพัน MAXBET จะมีการแจ้งการใช้งานครับ เป็นรูปแบบใหม่ท่านสามารถกด next ดูไปเรื่อยๆได้นะครับ แต่ถ้าท่านไหนเข้าใจอยู่แล้วก็ให้กด skip ได้เลยนะครับ ส่วนการใช้งาน MAXBET เบื้องต้นครับ ช่องด้านซ้ายมือคือรายละเอียด User ของท่านนะครับ มีเครดิตเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ ส่วนเรื่องรูปแบบการเดิมพันที่ท่านต้องการนะครับ หากต้องการเดิมพันกีฬาให้เลือกที่กีฬาหรือว่า Sportsbook นะครับ หลังจากนั้นครับเรามาเริ่มต้นที่การเดิมพันฟุตบอลกันเลยดีกว่าครับ ถัดจากช่องที่โชว์เครดิตลงมาเลยนะครับ ขั้นแรกให้เราเลือกไปที่ตรงคำว่า today หรือว่าวันนี้นะครับ แล้วกดเลือก soccer หรือฟุตบอลครับ หลังจากนั้นให้กดที่คำว่า เอช ดี พี and โอ ยู หรือราคาต่อรองและสูงต่ำนะครับ ขั้นที่สองครับ ให้กดเลือกที่เครื่องหมายบวกด้านบนครับ ให้เลือกไปที่เครื่องหมายบวกนะครับ จะมีเขียนคำว่า all market หรือว่าตลาดทั้งหมดนะครับ เพราะฟุตบอลที่ท่านจะสามารถเดิมพันได้ทั้งหมดของวันนี้ครับ ก็จะถูกเปิดออกมาทั้งหมดทุกคู่ให้ได้เลือกเดิมพันกันเลยนะครับ หลังจากนั้นครับให้ท่านไปเลือกที่ประเภทของราคาที่ต้องการจะเดิมพันนะครับ ให้สังเกตตรงด้านข้างๆกับที่เราเลือกนะครับ ที่เราเลือกบวกหรือลบเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตรงคำว่า เอ็ม วาย ทับ เอช เค ทับ ดี อี ซี นะครับ ซึ่ง เอ็ม วาย ก็คือราคามาเลครับ ส่วนราคามาเลก็คือการเดิมพันเท่าไหร่จะได้แต้มได้แต้มเสียเนี่ยไม่เต็มนะฮะ ถ้าเราเลือกราคาน้ำเป็นราคาตัวลบหรือตัวแดงเช่น ลบ ศูนย์จุดเก้าห้า ก็คือเดิมพัน หนึ่งพัน บาทเนี่ยท่านจะได้ หนึ่งพัน บาท ถ้าเสียก็จะเสีย เก้าร้อยห้าสิบ นะครับ ส่วน เอช เค ก็คือราคาฮ่องกงนะครับ ราคาฮ่องกงเนี่ยก็คือเดิมพันเท่าไหร่เสียเท่านั้นนะฮะ แต่ถ้าจะได้จะได้มากกว่าเดิมเช่น หนึ่งจุดสองห้า ก็คือเดิมพัน หนึ่งพัน บาทนะครับ ถ้าได้เนี่ยก็จะได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ แต่ถ้าเสียก็จะเสียแค่พันเดียวตามที่เราเดิมพันลงไปนะครับ ทั้งนี้ครับราคา เอ็ม วาย และ เอช เค นะครับเป็นราคาจ่ายที่ไม่รวมทุนที่เราลงเดิมพันเอาไว้นะครับ ส่วนอีกราคาหนึ่งก็คือราคาแบบ ดี อี ซี นะครับคือราคา Decimal นะฮะหมายความว่าเราลงเดิมพันเท่าไหร่ก็จะเสียเท่านั้นครับแต่ถ้าได้ก็จะได้มากกว่าเดิมอย่างเช่นครับราคา สองจุดหนึ่งห้า ครับคือเดิมพัน หนึ่งพัน บาทถ้าได้เนี่ยจะได้ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับแต่ว่ารวมทุนที่เราเดิมพันด้วยนะครับแต่ถ้าเสียก็จะเสียแค่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ส่วนสีที่ท่านเห็นในตารางเดิมพันนะครับจะมีสีส้มกับสีฟ้านะครับในส่วนของสีส้มก็คือคู่ที่แข่งขัน และกำลังทำการแข่งขันกันอยู่นะครับหรือเรียกว่าบอลไลฟ์นะครับ และส่วนสีฟ้าก็คือคู่ที่ยังไม่ทำการแข่งขันและยังไม่ได้ลงแข่งขันนั่นเองครับ ส่วนเวลาแข่งขันที่โชว์อยู่ให้เราลบหนึ่งชั่วโมงนะครับจะตรงกับเวลาที่ เริ่มทำการแข่งขันตามเวลาในประเทศไทยครับ วิธีการดูการเดิมพันสำหรับมือใหม่นะครับช่องแรกซ้ายมือคือเวลาที่จะแข่งขันครับ เวลาจะเป็นการคำนวณแบบ จี ที เอ็ม บวกแปดนะครับหรือเวลาบวกหนึ่งชั่วโมงจากเวลาไทยครับ ส่วนช่องที่สองก็จะเป็นช่องทีมครับ ทีมที่อยู่บนจะเป็นทีมเจ้าบ้านนะครับส่วนทีมที่อยู่ล่างก็จะเป็นทีมเยือนครับ ทีมที่เป็นสีแดงเป็นทีมที่ต่อลูกนะครับทีมที่เป็นสีน้ำเงินคือทีมรอง ถ้าเป็นชื่อทีมสีน้ำเงินทั้งสองทีมคือราคาเสมอนะครับไม่มีใครต่อไม่มีใครรองครับ ช่องที่สามครับจะเป็นแฮนดิแคปนะครับเป็นราคาต่อลูกแล้วก็ราคาครับเช่น หนึ่งจุดศูนย์ นะครับคือราคาต่อหนึ่งลูกสำหรับทีมแดงครับ ส่วน ศูนย์จุดห้า ก็หมายถึงว่าต่อครึ่งลูกนะครับ การแทงแบบสูงกว่าต่ำกว่าเป็นการแทงแบบทายผลรวมสกอร์ของคู่นั้นๆครับว่าจะสูงหรือว่าต่ำกว่าแต้มต่อครับ O คือ over นะครับ คือสูงกว่านะครับส่วน U ก็คือ under ก็คือต่ำกว่า เช่น แต้มต่อ สองจุดห้า ลูกครับหมายความว่าคู่นั้นๆจำนวนลูกยิงเข้าเนี่ยทั้งสองทีม รวมกัน จะต้อง มากกว่าสามลูกครับเช่น สามศูนย์ สองหนึ่ง หรือหนึ่งประตูต่อสองนะครับคิดเป็นสูงนะครับถ้าท่านแทงสูงหรือ over เนี่ยท่านก็จะได้เครดิตนะครับ ถ้ายิงเข้าน้อยกว่าสองลูกนะครับก็จะคิดเป็นต่ำครับอย่างเช่น หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หรือว่าศูนย์ประตูต่อหนึ่งแบบนี้นะครับถ้าท่านแทงสูงท่านจะเสียเครดิตครับ การแทงแบบหนึ่งคูณสองนะครับ คือการแทงชนะเสมอแพ้ ว่าทีมไหนจะชนะเสมอ หรือว่าแพ้นะครับ ไม่มีการต่อแต้มนะครับ ตัวแรกก็คือหนึ่งทีมเจ้าบ้านชนะนะครับส่วนช่องที่สองคือทีมเยือนชนะ แล้วก็ช่องที่สาม X นะครับ ก็คือ ทั้งสองทีมเสมอกันในเวลา แข่งนะฮะนับเก้าสิบนาทีเท่านั้นครับ หลังจากที่ท่านเลือกที่จะเดิมพันได้แล้วครับว่าจะเป็นทีมไหนก็ให้กดไปที่ราคา ที่เราต้องการเดิมพันครับ หลังจากนั้น ให้เช็คที่ช่องตรงด้านซ้ายมือนะครับ ที่มีเพิ่มขึ้นมา ว่าเราได้เลือกทีมแล้วก็ราคาได้ถูกต้องหรือไม่นะครับ รายละเอียดก็จะเป็นคู่ราคาแล้วก็ค่าน้ำนะครับ หลังจากที่ตรวจสอบเสร็จแล้วให้เราใส่ยอดเงินที่ต้องการเดิมพันลงไปครับ โดยสังเกตที่คำว่า min นะครับ min หรือว่าขั้นต่ำในการลงเดิมพันนะครับ ว่าคู่นั้นๆจะอยู่ที่จำนวนเท่าไหร่นะครับ และ max นะครับ หรือว่า จำนวนเดิมพันสูงสุดของแต่ละครั้งนะครับ ว่าอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วหลังจากที่ใส่ยอดเงินลงไปแล้วก็ให้เรากดไปที่ process bet หรือว่าทำรายการครับ แล้วกดตกลง หลังจากที่ได้กดทำรายการไปแล้วนะครับ ก็จะมี pop up ขึ้นมา ถามถึงรายละเอียดที่เราได้เลือกไว้ทั้งหมดก่อนหน้านี้ครับ ถ้าหากว่าแน่ใจแล้วก็ให้กดตกลงไปได้เลยครับ และเราสามารถตรวจสอบได้ว่าเรากดเดิมพันอะไรไปบ้างได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ bet list ที่อยู่ด้านบนครับ B E T L I S T นะครับ และเมื่อหลังจากกดรายการขึ้นมาก็ให้ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งที่ด้านซ้ายมือด้านล่างนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอคลิปแนะนำการเดิมพันเว็บ MAXBET หรือ IBCBET นะครับ เว็บที่มีราคาดีคิดเงินไว เว็บระดับอินเตอร์ อีกเว็บที่เราอยากจะแนะนำครับ สนุกได้ทุกที่ทุกเวลากับ MAXBET สนใจสมัครสามารถเปิด User เดิมพันได้กับผู้สนับสนุนเราตามรายละเอียดด้านล่างเลยครับ